ที่รัก พี่เจิดกลับมาแล้วนี่นี่เขามีดอกไม้มาให้ตัวเองด้วย
ดอกไม้อีกแล้วเหรอ
อ่ะเนี่ยพี่เจิดปลูกเองกับมือเลยนะในสวนบ้านเราเองนะเนี่ย
ไม่คิดจะเอาอย่างอื่นมาให้บ้างไงมันเบื่อ
เฮ้ย ที่รัก ที่รัก
แน่นอน นะ อ่าครับผมมีอะไรนึกถึงเราก่อนดีมากเลยครับ สวัสดีครับลุงเจิด บัตรคิวครับ
อะไรกันเนี่ย มองไปทางไหนทางไหนก็มีคู่รักกันมีแต่คนรักกัน แล้วทำไมชีวิตคู่ของเราไม่สมหวังอย่างนี้บ้าง ชีวิตคู่ของเรามันขาดอะไรไปเนี่ยโอ้ย
ลุงเจิดไม่ได้ขาดอะไรหรอกครับแต่ลุงเจิดต้องเพิ่มครับ
เพิ่มอะไรครับหัวหน้า
เพิ่มรักไงครับดูแลคนที่คุณรักด้วยธกสเพิ่มรัก
เพิ่มรัก
เพียงออมวันละสิบบาทธกสเพิ่มรักส่งฝากสิบปีคุ้มครองถึงสิบสองปีวงเงินสูงสุด สองแสน บาท จ่ายชดเชยรายได้กรณีนอนโรงพยาบาลสูงสุดวันละ หนึ่งพัน บาทครบกำหนดกรมธรรม์จะได้รับเงินคืนพร้อมเงินสมนาคุณเพิ่มอีกแปดเท่าของจำนวนเงินที่ส่งฝากรายเดือน
ได้เทิงเงินออมนำเด้อ
ได้ความคุ้มครองคนที่เฮาฮัก
แล้วคุณจะรออะไรอยู่อีกล่ะครับพาคนที่คุณรักมาเพิ่มรักสิครับ
ธกสเพิ่มรัก ยิ่งเพิ่ม
ยิ่งรักกัน
ธกสเพิ่มฮักได้ทั้งเงินออมได้ทั้งเพิ่มฮัก
ธกสเพิ่มรักได้ทั้งเงินออมได้ทั้งเพิ่มรักร้อยนี้
ธกสเพิ่มฮักตึงเงินออมตึงเพิ่มฮัก ตัวครับ
เพิ่มรัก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 
มัวรออะไรกันอยู่ล่ะครับ รีบมาทำกรมธรรม์เงินฝากสงเคราะห์ธกสเพิ่มรักเพื่อคนที่คุณรัก อย่างผมยังไงล่ะครับ